ขอร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของคุณแม่สุจินต์ พวงคำอายุ 86 ปี ซึ่งเป็นมารดาของนายสามารถพวงคำโจคาซอยบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์นิติรัฐ ณ เมรุวัดอุดมรังสี แขวงหนองค้างพลู เขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร ในวันที่ 3-8 สิงหาคม พ.ศ. 2563 เวลา 18:30 น.สวดพระอภิธรรมศพทุกวัน ในวันอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2563 เวลา 7 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเช้า เวลา 14 นาฬิกา เทศน์หนึ่งกัน เวลา 16 นาฬิกา ประชุมเพลิง หนังสือพิมพ์นิติรัฐพร้อมทีมงานขอร่วมไว้อาลัยมาณที่นี้ ทีมข่าวหนังสือพิมพ์นิติรัฐรายงาน